สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับกลับมา เอ่อ ตามข้อตกลงกันนะครับผม จับฉลากนะครับที่หลายคนนะครับที่ เอ่อ ได้รอคอยกันนะครับผม อ่า ขอชี้แจงก่อนเบื้องต้นนะครับ ทีแรกว่าผมว่าจะเลื่อนนะครับผม แต่ขอไม่เลื่อนแล้วกัน นะครับ อ่า ผมนะครับจะจับ ชุดพิเศษนะครับ ชุดชุดสองก่อนแล้วกันนะครับผม ขอจับชุดสองก่อน เพราะว่าชุดแรกยังมี บางท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้โอนปิดยอดนะครับผม ผมก็เลยไม่สามารถจับได้นะครับ แล้วส่วนชุดที่สองนี่ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการปิดยอดเรียบร้อยแล้วจำนวนหนึ่งร้อยลุ้นที่ผมผสมลังกันนะครับ เป็นชุดพิเศษนะครับ ชุดพิเศษนี่นะครับ อ่า มีดนะครับผม ใครจะเป็นผู้ครอบครองนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้นะ วัตถุมงคลเนี่ย เอ่อ หลวงพ่อเนี่ย เลือกเจ้าของนะครับผม ใครจะเป็นผู้ครอบครองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีไปนะครับ แต่พูดถึงวัตถุมงคลนี่ก็มันมีจำนวนจำกัดเนาะ อ่า วัตถุมงคล อ่า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมก็อยากแจกทุกคนนะครับผม แต่อันนี้ต้องมาจับแจกนะครับ ถือเป็นรายการเสริมนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ เพราะว่าวัตถุมงคลก็เลือกทุกท่านอยู่แล้วที่ปิดไปนะครับผม ที่ปิดไปทั้งหมดนั่นน่ะ คือ เอ่อ หลวงพ่อได้เลือกท่านแล้วนะครับผม แต่อันนี้คือรายการเสริมนั่นเองนะครับผม ท่านใดที่ไม่ได้ก็อย่าคิดมากอะไรนะครับผม ก็เป็นสนุกสนุกสนานนะ ปกติผมไม่แจกก็ได้ใช่ไหม ผมไม่แจกก็ได้ใช่ป่ะ อ่า แต่อันนี้คือผมเอามาเป็นสัมมนาคุณนะครับผม สำหรับชุดพิเศษนะครับ จำนวน ยี่สิบ วันผมแปะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนวงล้อนะครับ ว่าเลขตกอยู่เลขไหนนะครับ อันนี้เลข เก้าสิบหก นี่ไม่ยังยังนะครับผม ผมแค่ซับซอฟนะครับผม ผมแค่ซับซอฟยังไม่เอาจริงนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดธรรมดานะครับ จำนวน ห้าสิบ รางวัลยังไม่จับนะครับ รอบางท่านนะครับ ที่ยังไม่โอน ขอความกรุณานะครับ ให้โอนตรงเวลาด้วยนะ นะครับผม ท่านอื่นก็ไม่ต้องรอกัน เพราะมีคนรอประมาณ เอ่อ เอฟ ซี ผมที่ปิดไปก็ประมาณร้อยกว่าท่านน่ะ ก็รออยู่ อ่า บางท่านนะครับผม ช่วยปิดยอดด้วยนะครับผม ยังไงแล้วนะครับ แต่ส่วนชุดพิเศษผมปิด ผมให้คนอื่นปิดเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอชุดต่อไปนะ เนี่ย ชุดต่อไป ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะรวมกันดีไหม หรือว่าจะ อ่า เล่นทีละลังนะครับผม ถ้ารวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยลุ้น ใช่ป่ะ แล้วก็รางวัลก็จับแจกเหมือนเดิม นะครับผม เตรียมตัวเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังมาที่หลังนะ ยังไม่ได้นะครับผม หรือจะร่วมสนุกแบบรายการแบบนี้ได้ เอ่อ รีบ แอดไลน์ผมมาได้เลยมาสั่งจองได้เลยนะครับตอนนี้ประมาณสิบกว่าท่านแล้วนะ แต่ผมยังไม่ทันเปิดนะครับผมอยากจะจับรางวัลให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับผม นี่อันนี้ปิดมานี้ใครสนใจจะปิดสอบถามได้นะอันนี้รวยเป็นที่หนึ่งนะมีประสบการณ์ที่รถพ่วง ชนอ่าอะไรนะด่านใช่ป่ะ เนี่ย เนี่ย สนใจสอบถามได้นะนี่เป็นไง เลขสี่ห้านะครับผมรวมกันได้เก้านะใครสนใจแอดมาได้นะครับมีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับผมผมบอกไว้ก่อน มีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะ อ่า นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาจับกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลารายชื่อก็อยู่ตามนี้หมดแล้วนะครับผมรายชื่อที่ผมจดนะ รายชื่อที่ผมจด อันนี้จะเป็นผู้ที่ปิด ชุดชุดพิเศษไปนะครับ ก็คือผมตีเป็นชุดชุดที่สองแล้วกันนะครับผมชุดที่หนึ่งยังไม่สามารถจับได้เพราะว่า มีบางท่านที่ยังไม่ปิดยอดนะครับผมจำนวนห้าสิบรางวัลยังไม่มีอ่ายังไม่ได้ปิดยอดนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวมาต่อนี่ชุดที่สามเตรียมเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะครับผม อ่านี่นะครับผมก็จดเลขอะไรไว้นะครับผม ท่านใดที่เป็นผู้โชคดีนะครับก็ตกลงกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านใดได้เป็นผู้โชคดีก็ผมขอค่าส่งห้าสิบบาทส่วนใครได้รางวัลใหญ่มีดนี้นะผมขออ่าค่าส่งร้อยหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปซื้อกล่องพัสดุ นะครับผมเพราะว่าต้องไปหากล่องใส่นะจะใส่แบบถุงไม่ได้เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะวันวันรางวัลแรกเลยดีกว่านะครับผมอ่านี่นะครับซีนเดิมนะครับผมตอกของขวัญหรือว่าตอกแจกก็ไม่แน่ใจนะครับผมไปรุ่นเองนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าสำหรับผู้ ที่โชคดีนะครับผมช่วยรบกวนติดต่อภายในสามวันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าในสามภายในสามวันไม่ติดต่อมานะครับผมผมขอสละสิทธิ์นะครับผมแล้วไปจับในชุดต่อไปนะครับ อ่า โอเคนะครับมารางวัลแรกนะครับถ้าเกิดว่าตกเลขใครปั๊บตกเลขใครปุ๊บนะครับผมผมจะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับผมผมจะไม่ขอประกาศชื่อนะครับผม ผมโฟกัสที่เลขนะเลขลุ้นที่ปิดกันอ่ะอ่านะครับผมมา รางวัลแรกนะครับ ปั๊บแปดสิบเอ็ดครับผม เหรียญนี้แปดสิบเอ็ดผมเขียนเลยนะครับ อ่านี่นะครับแปดสิบเอ็ดนะครับมาต่อไปเลยนะครับผม ต่อไปเลยเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผม จะมืดๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าเนี่ยแสง แสงโทรศัพท์มันส่องเข้ามาตีกล้องมันก็เลยทำให้มืด มา อันที่สองนะครับผม ปั๊บถ้าเกิดว่าซ้ำผมขอผ่านนะครับผมผมขอสละสละสิทธิ์เนาะอย่างเมื่อกี้อย่างเอาอย่างตอนเนี้ยสี่สิบห้าแล้วกดต่อไปรอบรอบต่อไปสี่สิบห้าผม ผมขอยกนะครับผม ผมขอยกนะ แต่ผมตอนแรกว่าผมจะขอลบไม่ลบดีกว่าเพราะว่าผมนั่งทำนานมากเลยอันเนี้ย อ่ะสี่สิบห้านะครับผมไป รางวัลที่สองนะครับผมอ่า รางวัลที่สองใครปิดเยอะก็มีสิทธิ์เยอะบอกแค่นี้นะ ปั๊บ หกสิบครับผมรางวัลที่สามหกสิบนะครับ หกสิบ อ่าผมขอ อันนี้นะครับผม มา มานะครับผม ไป ปั๊บสามสองครับผม เลขสามสอง เลขใครรีบทักมาเลยนะครับผม สามสองต่อไปรางวัลที่อะไรนั่นน่ะที่ห้าใช่ไหม ยี่สิบรางวัลนะครับชุดนี้แล้วก็มีดก็เป็นยี่สิบสองรางวัลนะครับ ไป ไปครับเลขต้นๆนะครับเลขเดี่ยวครับผมเลขหกนะครับ เลขหกนะครับผม ออกไปเลยนะครับ อย่างนี้ก็เห็นเนาะอย่างนี้ก็เห็นเนาะทุกคน เห็นอยู่เนาะผมขอไม่ยกกันอ่ะ ปั๊บ ห้าสามครับห้าสามมียังครับผมยังไม่มีนะ ห้าสามยังไม่มีนะครับผม ไป ต่อไปครับผมเพื่อไม่การเสียเวลา ปั๊บหกห้าครับหกห้ายังไม่มีนะครับหกห้า หกห้าอ่ะ ไปครับผม อ่าเจ็ดหกครับ เจ็ดหก มา ปั๊บแปดสิบห้าครับผม แปดสิบห้าครับ ไปครับผม เอาเลขสิบครับ เลขสิบ ต่อไปครับผม อ้าวเลขห้าครับผมเลขห้า เลขห้าประหยัดไฟนะครับผม ต่อไปครับผม ปั๊บ มายี่สิบสี่ครับผม ยี่สิบสี่ ต่อไปครับ สี่สิบครับสี่สิบสี่สิบยังไม่มีนะครับผมสี่สิบ อ่าสี่สิบ อ่าผมขอไว้ตรงนี้นะครับ อ่ามีดขอเล่นรายการสุดท้ายนะครับผมมีด อ่ากดติดตามเลยนะครับใครเข้ามากดติดตามเลยนะครับผมมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับผมผมบอกไว้ก่อนถ้าถ้ามีผู้ติดตามเยอะอ่ากล้าแจกครับผม ปั๊บ อะไรมาปิดเนี่ย อ่าสามสี่นะครับสามสี่มีไหม สามสี่ไม่มีนะครับผมโอ้โห เลขสามสี่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับผม ปั๊บสิบห้าครับผม เลขสิบห้านะครับ ต่อไปครับ ปึ๊บ เจ็ดครับผมเลขเจ็ดนะครับผม อืม ปุ๊บนะครับผมไป เลขหนึ่งครับโอ้โหเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะครับ ไปครับผม เลขสี่ครับเลขสี่มีคนไปยัง ยังครับสี่ยังนะครับผม สี่ยังนะ เลขสี่หมายเลขสี่นะครับ ไปครับผม แม่ได้แต่เลขต้นๆนะครับผม สิบสามครับ สิบสามมีไหม ไม่มีครับสิบสามไม่มีนะครับผม ไม่รู้อ่ะใครปิดรุ่นเยอะก็ได้ไปนะครับผม ไป สิบเก้าครับโอ้โห เลขสิบเก้านะครับผม อ่าเลขสิบเก้านะครับ อ่าเดี๋ยวขอหมุนรอบเยอะหน่อยนะครับผมผมขอรอบเยอะหน่อย อ่านี่นะครับ ผมเพื่อความยุติธรรมนะครับผมผม ทำการเอ่อเขียนไว้หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับผมไม่มีตกหล่นนะ เชื่อไว้ใจผมได้นะครับอ่ามีดนะครับผมขอรอบหมุนเยอะๆหน่อยนะครับผม อ่า ถ้ามีดนะครับตรงเลขกับใครนะครับที่ได้ไปตรงนี้นะครับผมขอยกนะ นะครับผมผมขอยกนะครับผม ผมขอยกนะ มาเล่มแรกนะครับมาเล่มแรก เล่มแรก ขอให้ดูชัดๆนะครับผม ให้ดูกันชัดๆเบาแสงหน่อยนะครับเดี๋ยวมืด อ่าให้ดูกันชัดๆนะครับผมเอาแล้วนะไป ไปครับใครจะได้มีดเล่มนี้นะครับเล่มแรกนะครับผม ปั๊บ เก้าสามครับผม เก้าสามมีไหม ถ้ามีผมยกนะ เก้าสาม อ้าว ไม่มีนะครับ เลขเก้าสิบสามนะครับผม เลขเก้าสิบสามนะครับ เล่มแรกนะครับผม มา เล่มสอง นะครับ เล่มสอง เล่มสองเอาแล้วนะ ไป ถ้าเก้าสามอีกทียกนะครับผม ผมขอยกนะครับผม เอาเอาเข้าโซนเลขสาม อ้าว หลุดเลขสาม เอาเข้าโซนเลขสองครับผม ตอนนี้ เอาตอนนี้ โอ้โห เลขยี่สิบสี่นะครับ มีไหมผมเห็นแวบๆนะ ยี่สิบสี่อ่ะ เหมือนเขียนกล่องไปแล้วดูสิ ยี่สิบสี่นะครับผม อ่า ยี่สิบสี่คนนี้ไม่ได้นะครับผม ได้กล่องนี้ไปแล้วนะ นะครับผม ปกติผมว่าผมจะ อ่า เล่น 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 ถ้าเกิดตกเลขไกลปั๊บผมว่าจะลบทิ้ง แต่ผมไม่ลบเพราะว่าผมมีหลายรายการที่ต้องเล่นกันนะครับผม อ่า ยี่สิบสี่นะครับผม ไม่ได้นะครับ ยี่สิบสี่ไปแล้วนะ ไป ไปครับผม เอาเข้าโซนไหนครับ อ้าว โซนเลขสี่ครับผม โอ้โห เข้ามาเลขสามครับผม สามสิบเจ็ดมีไหม ผม ผมว่าเห็นมีนะ เลขสามเจ็ดอะ สามเจ็ดมีไหม สามเจ็ดไม่มีครับ โอ้โห ผู้โชคดีได้ไปนะครับ หมาย คนที่ปิดลุ้นหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับผม อ่า โอเค นะครับผม โอเค ก็จับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอดูแบบ ผู้โชคดีที่ได้มีดก่อนนะครับ เก้าสิบสาม ใครเป็นคนได้นะครับผม เก้าสาม นะครับ เก้าสาม เก้าสาม นะครับ เก้าสาม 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 นะครับ เฮ้ย เก้าสาม นะครับผม คุณชัยยศนะครับผม คุณชัยยศนะครับ ผมเพิ่งส่งไปเมื่อกี้เองนะครับ ผมเพิ่งส่งไปเมื่อตะกี้เองนะครับผม นะครับ ของคุณชัยยศนะครับผม อ่า ของคุณชัยยศนะครับ โชคดีมากเลยนะครับ เพิ่งปิดไปเมื่อตะกี้นะครับ พอดีหลุดนะครับผม เพราะว่าผมต้องการที่จะจับให้มันจบๆสักรายการหนึ่งนะครับ ตอนแรกเป็นของคุณประภาสนะ แต่คุณประภาสไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปิดยอดที่ผมเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจ เอ่อ อันนั้นให้นะครับผม ผมก็เลยออกมา เปิดใหม่นะครับ โอเคนะครับ ของคุณชัยวัฒน์บารมี เอ้ย คุณชัยยศโทษทีนะครับ ของคุณชัยยศนะครับผม เดี๋ยวโอนค่าส่งให้ผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ต่อไปนะครับ เลขสามสิบเจ็ดนะครับ เลขสามสิบเจ็ดเป็นของใครนะครับผม อ่า เลขสามสิบเจ็ดของคุณบำรุงนะครับผม คุณบำรุงศิลป์ ศิลป์เมือง ใช่ไหม ศิลป์เมืองนะครับผม โอ้โห ปิดรุ่นเดียวก็เสียวได้เห็นไหม โอ้โห ดูดิ ดูสิครับ อ่า แล้วก็ของเบอร์สิบสามนะครับผม เบอร์สิบสามได้กล่องนี้นะครับ เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามใครได้ไปนะครับผม เบอร์สิบสามใครได้ไปนะ เออ เบอร์สิบสามของใครนะครับผม ติดต่อมาด้วยนะครับผม เบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสาม ของใครเนาะเบอร์สิบสามเนี่ย อ๋อ เบอร์สิบสามของคุณนพรัตน์นะครับผม นุนนพรัตน์บุญมีนะครับ ได้เอ่อกล่องนี้ไป แล้วก็เบอร์สิบเก้านะครับผม ตามด้วยเบอร์สิบเก้านะครับ ตามด้วยเบอร์สิบเก้า สิบเก้าของคุณชัยวัฒน์นะครับ สิบเก้าของคุณชัยวัฒน์ สิบห้านะครับผม มาดูสิบห้ากัน อ่า ผมขออย่างนี้กันนะครับผม ถ้าเกิดตัดไปก็พอเท่านี้นะครับผม อันนี้ผม ผมรอให้มันตัดไปทีเดียว นะครับผม เพราะว่าความจำมันไม่พอ เบอร์สิบห้านะครับผม เบอร์สิบห้าของใครนะครับ เบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าใครนะครับ เบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าน่าจะเอามาจับใหม่นะครับ เบอร์สิบห้าน่าจะปล่อยหลุด ให้ใครนะ ผมก็ลืมไปแล้ว นี่นะครับผม ของคุณโพนะครับผม ของคุณ คุณโพ ของคุณโพนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งของคุณ เอ่อ จีรศักดิ์นะครับผม เบอร์สี่สิบนะครับ เบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบนะครับ เบอร์สี่สิบใครนะครับ เอ้เบอร์สี่สิบใครนะ ผมว่าตาลายแล้วเนี่ย ตื่นเต้นแทนนะครับผม เบอร์สี่สิบของคุณ อะไรนะคุณคุณสุภเลิศ นะของคุณสุภเลิศ เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ของใครนะครับผม เบอร์สี่ของคุณสุภเลิศนะครับ อ่าแกปิดตั้งโอ้โหเท่าไหร่ยี่สิบลุ้นนะชุดเนี้ย ชุดธรรมดาปิดไปเท่าไหร่ เยอะเลยอันนี้ของคุณอุทัยนะครับผม ต่อไปเลขสามสี่นะครับ เลขสามสี่คนนี้ยกเลิกไปนะเสียดายมากเลย ไม่ตอบผมเลยอ่ะ เลขสามสี่ สามสี่สามสี่คุณออสนะครับผมคุณออสนะสงสัยเก็บเงินปลายทางนะเก็บเงินปลายทางแปดสิบบาทนะครับ คุณออส อ่ามีดโอเคเนาะยังมีอีก ยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผมสองมีดนะสองมีดนะใครที่เอ่อมาที่หลังนะครับ รีบเลยนะครับรีบมาจองยอดเลยนะครับ มีจับแบบนี้นะครับผมมีจับแบบนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับอ่าแปดสิบห้าของคุณนพรัตน์อ่า ของคุณนพรัตน์ใช่ไหมเนี่ยบุญมีใช่ป่ะ ไปอยู่ของอยู่กองไหนเนี่ย ได้สองกล่องได้เห็นไหม คุ้มไหมอ่ะ ปิดห้าลุ้นได้อันเนี้ยไปเนี่ยอ่า ต่อไปเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าประหยัดไฟใครปิดไปนะครับผมเบอร์ห้าประหยัดไฟใครปิดไป ของคุณยงยุทธนะครับผมของคุณยงยุทธรอที่หน้าบ้านนะครับผมบอกแค่นี้ ส่งเก็บเงินปลายทางไป ต่อไปแปดสิบเอ็ดนะครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดของคุณโพอีกแล้วไหมของคุณโพอีกแล้วใช่ป่ะคุณโพอยู่กองไหนเนี่ย เอาได้ไปสองกล่องแล้วคุณโพปิดไปห้าลุ้น ต่อไปเลขหก เลขหก เลขหกของคุณอะไรเนี่ย เรือเอกนะครับผม เรือเอกบุญมีนะครับผมไป นะครับผมจัดไป สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าของคุณอุทัยอีกแล้วได้สองกล่องแล้วคุณอุทัย ต่อไปเลขสามสองนะครับผม เลขสามสองนะครับ เลขสามสองไปอยู่ที่ใครนะครับผมเลขสามสองสามสองของคุณอ่าวรรณภานะครับแก่นโพ ต่อไปห้า ห้าสิบสาม เลขห้าสามนะครับผม เลขห้าสามอยู่ที่ใครนะครับเลขห้าสามเอาห้าสามคุณโพนะโอ้โหได้สามกล่องเลยนะครับคุณคุณโพเนี่ย คุณโพเนี่ยแบ่งแบ่งให้ให้เพื่อนบ้างไหม ได้สามกล่องนะคุณโพปิดห้าลุ้นเนี่ย จะได้ห้าห้ากล่องเลยใช่ไหมใช่เปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ตื่นเต้นลิ้นพันกันนะครับผม ตื่นเต้นแทน อ่านี่ของคุณสุภเลิศนะครับผมปิดยี่สิบลุ้นนะครับได้ไปเท่าไหร่ละสองแล้วมั้ง ต่อไปหกสิบนะครับ ต่อไปหกสิบ หกสิบใครจะได้นะครับผมหกสิบใครจะได้ หกสิบอ่าปิดลุ้นเดียวซะด้วย ของอะไรนามสกุลไทยกลางอ่ะนะของ นามสกุลไทยกลางอ่ะ ขออนุญาตนามสกุลนะครับผม ตาไม่ค่อยดีซะแล้วผม ต่อไปหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบใครปิดเอ่ยคุณทองคำนะครับผมอ่ารอรับหน้าบ้าน จ่ายปลายทางแปดสิบบาทนะครับผมหกสิบห้านะครับผมหมายเลขหกสิบห้า หกสิบห้าใครได้ไปนะครับหกสิบห้า หกสิบห้าครับ อืมหกสิบห้าหกสิบห้า หกสิบห้า หกสิบห้าคุณออสโอ้โหปิดสองลุ้นได้สองกล่องเอาเหอะ ปิดสองลุ้นได้สองกล่องโอ้โห ภาวนาทั้งคืนทั้งวันเลยมั้งคุณออสเนี่ยสะกิดไลน์มาตลอดเลยอ่ะ ได้ไปสองกล่องนะถ้าเกิดว่ากล่องที่สามคุณออสได้ก็ไม่ใช่แล้วนะ บอกไว้ก่อนแต่ไปคนสุดท้ายนะครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับผม หมายเลขยี่สิบสี่คุณสุภเลิศนะครับผมอ่าคุณสุภเลิศได้ไปกี่กล่องนะครับสามป่ะ โอเคขอปิดบัญชีนะครับผมขอปิดบัญชีนะครับผู้โชคดีก็มีประมาณนี้นะยังเหลือรางวัลอ่า ชุด ชุดแรกนะครับผมยังเหลือชุดแรกนะครับชุดธรรมดานะ รอเอ่อบางท่านปิดมานะปิดยอดนะครับผม รอท่านเอ่อรออีกท่านหนึ่งพูดง่ายๆเอาเอาตรงๆนะครับรออีกท่านหนึ่งปิดนะครับผม ชุดแรกจะมีรางวัลเยอะนะครับห้าสิบรางวัลนะครับผม ติดต่อมาด้วยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบการจับรางวัลชุดพิเศษในชุดที่สองนะครับผมชุดธรรมดายังไม่จับนะรอปิดยอดหนึ่งท่านนะครับผม อ่า โอเคนะครับช่วยติดต่อกลับมาด้วยนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับผม ก็กรณีพร้อมโอนก็ห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางแปดสิบบาทนะครับผม โอเค โอเคนะครับก็อย่าลืม ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่แจ้งยอดมาครับจะปิดกี่รุ่นแจ้งยอดมานะครับมีสองเล่มนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม